หมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะ
เอ้ยหนูไม่อยากมีเด็กนะ หนูไม่อยากมีน้องหนูไม่อยากมีน้อง อย่าเล่น
หมดหรือยัง
ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ ระเบิดอะมันต้องแช่ลาวา มันถึงต้อง มันถึงจะระเบิดไง มันถึงจะระเบิดตุ้ม
โหดร้ายแท้เรานี่ เขาไทยแมวอยู่ ตัวมาอู้ถึงระเบิดทำไมเนี่ย
ก็หนูจะพูดอะ
เขาไทยน้องเหมียวน่ารักน่ารักอยู่
นี่ วาง วางเลย เดี๋ยวจะวางระเบิดอีก หนูจะวางระเบิดอีกด้วย
ดื้อนะเดี๋ยวแม่กัดเลยใช่ไหม โอ้ยอย่าดื้อเดี๋ยวแม่กัดนะ
แม่จุง แม่จุงกัดหนูบ้างดิ ถ้าแมวมันกัดลูกอะ
เหนื่อยนอนพัก
มีหดอะไรที่หด ลูกมันบอก
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนูหน่อยใช่ไหม
ไม่ มันโหดร้าย
สี่ตัวสี่ล้านนะ
สี่ตัวสี่ล้านนะคะ